สวัสดีครับ พบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับ จากเว็บน้องไอทีดอทคอม คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาการสั่งปริ้นในวงแลนไม่ได้ ซึ่งปัญหาเกิดจาก KB5006670 และก็ KB5005565 ที่มีการอัปเดตในระบบ Windows 10 นะครับ จึงทำให้ระบบการแชร์ปรินเตอร์ในวงแลน สั่งปริ้นไม่ได้วิธีการแก้ไขก็คือต้องทำการลบ patch อัปเดต 2 อันนี้ออกจากเครื่องก่อนนะครับ โดยคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการลบ patch 2 ตัวนี้ แล้วก็วิธีการบล็อกไม่ให้มีการอัปเดตกลับเข้ามาอีกครั้งในเครื่อง เดี๋ยวเรามาเริ่มการลบ patch 2 ตัวนี้กันก่อนนะครับ โดยให้เปิดไปที่ Start Menu แล้วก็คลิกไปที่ Setting ที่หน้า Setting ให้เลือกไปที่ Update and Security จากนั้นให้เราคลิก ที่หัวข้อ View Update History เราตรวจสอบที่หน้านี้นะครับ Update History เราจะเห็น KB 2 ตัวนี้ KB 500 6670 กับ KB 500 5565 เนี่ยครับ ที่เป็นตัวที่ทำให้ระบบการแชร์ปรินเตอร์ในวงแลนมีปัญหา เราต้องลบ 2 KB นี้ออกก่อน ให้คลิกไปที่ Uninstall Update ที่หน้านี้ให้เราคลิกขวาที่ KB 5006670 นี้ก่อน โดยให้คลิกขวาแล้วก็เลือกที่ Uninstall จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Yes เพื่อยืนยันการลบ patch ตัวนี้ออกจากเครื่อง หลังจากที่ทำการถอนการติดตั้ง KB5006670 ตัวนี้ออกเสร็จแล้วนะครับ จะมี Pop-up ขึ้นมาให้เรา Restart เครื่องกับ Restart เครื่องทีหลัง ซึ่งหากในเครื่องของเรามี 2 KB ที่มีการอัปเดตไว้ ซึ่งเราต้องลบ KB5006670 นี้ก่อน เมื่อสักครู่ผมลบ 6670 ไปแล้ว ให้เลือกไปที่ Restart Later ก่อน จากนั้นให้เราคลิกที่ Refresh ตรงนี้ 1 ครั้ง แล้วระบบจะโชว์ KB5005565 ขึ้นมา ให้เราคลิกขวาที่ KB ตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลือกที่ Uninstall แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Yes เพื่อยืนยันการลบ จากนั้นก็รอให้ระบบลบอีก KB หนึ่งออกก่อน สำหรับเครื่องที่ไม่มี KB5565 ก็ให้ทำการ Restart เครื่องไปได้เลยนะครับ แต่สำหรับเครื่องที่มี KB5565 อยู่ก็ให้ทำการ uninstall ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อย restart ครั้งเดียว หลังจากที่ทำการถอนการติดตั้งทั้ง 2 KB เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการ Restart เครื่องไป เดี๋ยวผมจะขอปิดหน้าต่างแล้วก็ Restart เครื่อง คลิกที่ปุ่ม Restart Now หลังจากที่ถอนการติดตั้ง KB ทั้ง 2 ออกเสร็จแล้ว และทำการ Restart เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ จะเป็นการบล็อกไม่ให้มีการอัปเดตกลับมาอีกครั้ง โดยจะเป็นการใช้ tool ของ Microsoft ซึ่งจะเป็น tool การซ่อน และก็แสดงการอัปเดต สามารถดาวน์โหลด tool ตัวนี้ได้จาก URL นี้ ซึ่งจะเอาไว้ที่ใต้คลิปให้ สามารถเปิดเข้าไป Copy Link แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ได้ โดยจะเป็นไฟล์นี้ ให้เข้าไปดาวน์โหลดตาม URL นี้ จากนั้นเราจะได้ไฟล์เครื่องมือแบบนี้มา ให้ทำการเปิดเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมา เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วให้เราคลิกไปที่ปุ่ม next แล้วรอโปรแกรมตรวจสอบแพท ที่จะอัปเดตในครั้งถัดไป เมื่อโปรแกรมสแกนข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เราคลิกที่ปุ่ม Hide Update ตรงนี้ แล้วก็จะเห็นว่ามี KB556670 นี้แสดงขึ้นมาให้เราคลิกที่ปุ่ม ให้เราทำเครื่องหมายถูกที่หน้าช่อง KB นี้ แล้วให้คลิกที่ปุ่ม Next จากนั้นให้รอโปรแกรมทำการแก้ไข โปรแกรมก็จะ ทำการซ่อน KB นี้ไม่ให้มีการอัปเดต ในครั้งต่อไปในอนาคต ให้เราคลิกที่ปุ่ม close เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ เข้าไปในหน้า Windows Update อีกครั้งหนึ่ง แล้วลองกดที่ปุ่ม Check for Update ก็จะไม่แสดง KB นั้นขึ้นมาอีกแล้ว จะมีแต่ KB อื่นๆที่แสดงการอัปเดต จะไม่มี KB ที่มีปัญหากับระบบการแชร์ปรินเตอร์อีกแล้ว เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับการแก้ไขลบ KB 556670 แล้วก็ KB 5565 สำหรับคลิปนี้หากมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดแชร์ และกดปุ่ม Subscribe เพื่ออัปเดตคลิปต่อไปในอนาคตสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ